ตั้งแต่ปีห้าเก้าก็ได้ ร้านร้านป้ายนรินทร์นะครับอยู่ที่หนองคายนะครับซึ่งเป็น
อ่า
เพื่อนของ
ของพี่เอก
เอกเอกนาครทัพนะ
เอกนาคนทัพใช่ครับ
ครับชื่อเอกนาครทัพทุกท่านอาจจะรู้จักนะฮะใน ร้านป้ายนรินทร์นี่เป็นเพื่อน ซึ่งอาสาขอบคุณมากนะที่ท่านอาสาเลยนะครับ วาดแบบให้นะครับวาดเป็นแบบ นะฮะซึ่งในแบบเนี้ยผมได้ออกแบบว่าตรงกลางขอเป็นรูปพ่อท่านมาส่งรูปพ่อท่านมาไปให้นะต้องการชื่อต้องการ คำว่าปฐมครูมวยชยา ด้านหลังนั้นให้ครูพงษ์จัดการนะครับครูพงษ์เข้าเลยครับเข้าเรื่อง
ครับผมก็ด้านล่างก็คือ เราก็ใช้เป็นเป็นรูปอะไร หนุมาน
ด้านหลัง
นะครับรูป
ครับ
รูปหนุมานสี่กร
อนุมาน ทีก่อน
ชื่อธง
ถือธง
อ่า
เรียกว่าธงธงชัย
ธงชัยธงกันธงชัย
ครับ อ่าแล้วก็ มีอักขระ
อาวุธ อืมแล้วก็ก็คืออาวุธครบมือของของหนุมาน
อาวุธครบมือเป็นปางปางออกรบ
ใช่ครับ
อ่าแล้วถือธงชัยอาวุธครบมือนะครับ
แต่ผมแล้วก็ลงอักขระเลขยันต์โดย โดยห้องไปปรึกษาหลวงพิธิ
หลวงพี่ทิ
ใช่ ครับก็คือว่า
วัด
พญาญาติ
วัดพญาญาตินะครับปรึกษาท่าน
ใช่ครับลุยใช่ว่าจะลงอะไรได้บ้าง
ว่าจะลงยังไงครับผมครับ
ครับผมพี่ทิก็ท่านก็
อ่า
เอ่อบอก ให้ลงอย่างนี้อย่างนี้นี้เอานะตรงนั้นลงเอาอะไรลง
ครับ
นะครับ
ส่วน ส่วนด้าน ขอบของเหรียญนะฮะ
คือ
ผมออกแบบให้เป็นนาคบาท
งานกินห้าง อ่าก็คือก็คืองูกินห้างนั่นเองครับที่ว่า
นะนาคบาท ก็คืองูกินหางครับใช่ครับเพราะว่าในขนบของมวยโบราณนะเขาก็จะมีความเชื่อเรื่อง
ใช่
งูกินหางเนี่ย
ใช่ครับ
มาทำเป็นประเจียดมงคลได้เป็นเป็นเครื่องรางใช่ไหมครับ
เป็นเครื่องราง ใช่ครับ
เราก็เลยออกแบบให้มี หน้ากินหางอยู่ตรงในเหรียญนะครับ
ครับ
จุดสำคัญทำไมเป็นหนุมานทราบไหมครับ
อ่า
ตอนแรกเราก็พยายามจะพูดคุยกันว่าเอ๊ะเป็นรูปช้างไหม
ลูกช้างอ่าใช่พอพอตู้กับช้างอะไรเงี้ย
เป็นอะไรดีหรือเป็นรูปนักมวยนะหรือเป็นรูปครูเขตไหมซึ่ง
ใช่ครับ
ผมว่าไม่ไม่ไม่ควรนะไม่ควรที่จะเป็นรูปอาจารย์เขตหรือไม่ควรเป็นรูปครูทองเป็นรูปใครทั้งนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าด้านหน้าเป็นพระแล้วนะครับ จะเป็นช้างหรือว่าเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรดีคราวนี้ก็นึกขึ้นได้ว่า ทางใต้เนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องเมืองสิบสองนักกษัตริย์นะโอ้ยตอนนั้นเราลุ้นมากเลยครับเปิดข้อมูลในเสิร์ชในอินเทอร์เน็ต
อ่า <laughs> โอ้ยหาข้อมูลกันเยอะ
อ่าทุกคนลุ้นนะครับหนึ่งเลยเราคิดว่าขอให้เป็นปีขานนะ <laughs> ใช่ไหม
อ่า ใช่
ถ้าเป็นปีขานจะสวยมากจะทำเสืออยู่ข้างหลังนะ
นั่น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 ใช่
พอไปเปิดดูปุ๊บเป็นปีวอกครับ โอ้โหยิ้มเลย
<laughs> ลงตัวเลยนะพี่ชอบ
ลงตัวเลยเพราะว่า
เออ
วอกก็คือลิงลิงก็คือหนุมานนะฮะ
ใช่ครับ
ด้านหลังภาพจึงเป็นหนุมานมาด้วยเหตุ ชะนี้แลนะครับ
อย่างนี้อ่า
คราวนี้พอขั้นตอนการสร้างเหรียญสำเร็จเสร็จสรรพนะครับเราก็
แบบ ออกแบบเรียบร้อยว่าลงตัวว่าจะแบบนี้นี้อ่า
ออกแบบเรียบร้อยมี ใช่ใช่มีผู้วาดแบบให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ สั่งให้โรงปั๊มนะจัดการปั๊มแต่เมื่อตอนจะปั๊มเนี่ยฮะได้รับความช่วยเหลือจาก ไงบ้างเรื่องมวลสารต้องถามครูพงษ์นะครับ
ก็คือ ก็คือจะได้มวลสารทางพี่ตะ พี่ตะซึ่งอยู่หาดใหญ่ก็คือที่ได้คนรู้จักกับอาจารย์ชีวิน
อืม ครับ ครับ
นะครับไทฟูโดป่ะอ่ะใช่
เฮ้ยไทฟูโด
ไทฟูโดไทฟูโด
<laughs> พวกกันพวกกัน
ก็คือนะครับพี่ก็เออพี่ก็มีเมตตามากก็
มีมีอะไรส่งมาให้บ้างครับ
โอ้อะไรก็มีชนวน
นะชนวนมวลสาร
ชนวนมวลสั้น
นะ
จะผมก็จะ
เป็นเป็นเป็นผมเห็นที่เยอะหน่อยก็เห็นเป็นตะกรุด
มวลสั้น
เอ่อเป็นแผ่นทองเหลืองที่จานจานอักขระมา
อ่าพี่ ใช่ครับที่พี่ก็จานที่พี่จานเขาอัครามา
ม้วนมาบ้างก็มีไม่ม้วนก็มี
ครับ
นะ
แต่ว่าส่งมาให้
ซึ่งถ้าจำไม่ผิดชนวนมวลสารชุดนี้เป็นชุดที่เดียวกับที่สร้างเอ่อเอ่อ
พยศ
พระยอดธงของพระเจ้าตากสิน
อืม
นะครับนะครับ
เออ
แล้วก็ทางครูพงษ์ได้อะไรมาบ้างครับ
โอ้แต่สมผมเนี่ยคือก่อนหน้าที่จะทำเรียนเนี่ยผมก็
นะ
อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนช่างสอหา
นักนักนักสะสม
<laughs> สอหาก็คือไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนไปร่ำไปเรียนที่ไหนก็จะขอให้ท่านจารย์
อ่า
แผ่นตะกรุดหรือจานแผ่นโลหะไว้ให้
เรียกว่า ขอของดีจากครูบาอาจารย์
ใช่
อืม
ไปร่วมปลุกเสก เราไม่ได้ปลุกเสกเองนะก็คือไปไปกับติดสร้อยห้อยตาม
ครับครับครับ อ่า
ไปกับอาจารย์ ก็จะเอาแผ่นไปให้ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกเนี่ย
ครับ
มาจารย์เพื่อจะเก็บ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 ไว้
อ่า
จน จะพัดจะพูดได้มา ม
อ่า
อ่าชนวนมวลสั้นนั้นน่ะ
ครับ
ได้มาสร้างเล่นพอท่าน
โอ้โห
โอ้แบบ
เป็นกุศลอย่างยิ่งนะฮะครับอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ คือก่อนหน้านี้เราเรามีโครงการอยู่โครงการหนึ่ง
ทำอะไรฮะ
ทำเรียนเหมือนกัน
ลืมแล้ว
แล้ว ทำเรียนเหมือนกันครับแต่เป็นอันนั้นนานแล้วทำเรียนห้องเท่า
มันมันนานแล้วฮะลืม จำได้แต่เราเคยปั้น ทำมวลสารเกี่ยวกับพระนเรศวรแล้วก็ฝังตะกรุดฝังอะไรกันโอ้สนุก
อ่า ใช่ครับยังอยู่ส่วนนั้นยังอยู่ยังอยู่ในกระม
อยู่อยู่ครับผมก็อยู่นะฮะ
อ่า
แล้วเรามีโครงการจะทำเหรียญต่อแต่ลืมไปแล้วเหรียญอะไร
ใช่กับ เอ่อเรียนอะไรนะครับคือเรียนของนี่แหละเรียนเรียนแต่ยังไม่ลงยังไม่ลงตัวว่าจะเอารูปแบบไหนเพียงแค่ว่าเราจะทำเรียนของของของ
อ๋อ อ่า
สำนัก
ของของสำนักอ่าใช่ใช่ใช่
อ่า อ่าสำนักของสำนักแต่
คือชนวนมวลสารชักเยอะอยากหาที่ไป
อะไร
<laughs> อยากหาที่ลงนะครับก็ก็ได้จัดมาที่
<laughs> คือ
เป็นรูปพ่อท่านมานี่แหละครับ
ใช่ครับเยอะมากครูบาอาจารย์เราก็
ครูอาจารย์สายไหนครับสายทางหรือทั่วประเทศ
ผมไปทั่วประเทศครับก็
ทั่วประเทศเลยนะฮะ
ผมไปนุไปถือยามให้หลวงพ่อทางอีสานก็ไป
อืมอืมอืม
ทาง เหนือก็มีมาบ้าง
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าก็ได้ความเมตตาจากพี่ๆหลายๆคนที่ว่าอยู่ในในกลุ่มเดียวกันในกลุ่มอ่าครับ
ในแวดวง
ในแวดวง
นักนักนักเสาะหาของดีอ่านะครับ
อะไรประมาณนั้นครับ ท่านก็ให้มาบ้างอะไรครับทางใต้ทางอีสานทางเหนือ
อืม
ก็ก็
อ่าครับก็จบจบภาคแรกนะฮะเดี๋ยวภาคสองสนุกกว่านี้นะครับ
อืมโอเค